อัปเดตล่าสุดวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเข้าสู่วันที่สอง ส่งผลทำให้การกระจายตัวของฝนลดลง อุณหภูมิลดลงได้อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก กับมีลมแรงในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก และกำแพงเพชร สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของภาค จากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ซึ่งพื้นที่รับฝนส่วนใหญ่กระจายตัวในบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ติดตามรับมือ ระวังอันตรายและผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม เดินทางใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนอง ให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ